เหมือนจะมีดราม่าอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับลิซ่าแต่คราวนี้เป็นดราม่าเกี่ยวกับค่าย yg ครับ มีแฮชแท็กหนึ่งที่น่าสนใจใน Twitter นะครับ ก็คือ more promotions for Lisa เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ไม่ใช่แค่ดราม่าในไทยนะฮะ แต่เป็นดราม่าของทั่วโลก เป็นดราม่าของทั่วโลกหลังจากที่ลิซ่าได้ปล่อยซิงเกิลลาลิสาออกไปนะครับ ก็มีfeedback กันมากมาย รวมถึงการทำทะลุยอดของ YouTube ไม่ว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของเพลงที่ปล่อยออกมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วได้มากที่สุด เจ็ดสิบ กว่าล้านวิว ตอนนี้ก็คือไปร้อยล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นและดราม่าคืออะไรฮะ อย่างแรกเลยทำไมการโปรโมชั่นของลิซ่ามันช่างน้อยเหลือเกินนะครับ นี่เป็นปฏิทินที่ผมเจอใน Twitter นะฮะ ดูสิครับ ดูเลยฮะ ถ้าผมจะแปะภาพไปตรงนี้เนาะ ดูเลยฮะว่าการโปรโมทของลิซ่าทำไมมันน้อยอย่างนี้ นี่เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มาจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยคือ ยู เอส เอ ติดอันหนึ่งอันดับหนึ่งแท็ก more promotions for Lisa นั่นหมายความว่าฐานแฟนคลับของลิซ่าไม่ใช่มีแค่คนไทยแล้วก็คนเกาหลีนะครับ ยังมีทั้งอเมริกาแล้วก็ทั่วทั้งโลกเนี่ยต่างก็รักลิซ่าเหมือนกัน ทีนี้เขาก็ตั้งคำถามกับค่าย yg Entertainment นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมการโปรโมทของลิซ่าช่างน้อยเหลือเกิน ทั้งๆที่ประเด็นที่ สอง คือว่าลิซ่าเนี่ยมีฐานแฟนคลับอยู่ทั่วโลก แล้วก็พร้อมใจที่จะปั่นวิวให้พร้อมใจที่สนับสนุนลิซ่าแต่การโปรโมทน้อยขนาดนี้เนี่ยมันเกิดการกลั่นแกล้งอะไรกันหรือเปล่า ชาวทวิตเตียนนะครับทวิตเตอร์ก็เลยออกมา ฝัดแฮชแท็กนี้กันใหญ่ว่าควรจะโปรโมทลิซ่าให้ดีกว่านี้ ให้สมกับการที่เธอได้เดบิวต์อัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าแฮชแท็กเนี้ยมันทำให้เกิดการตั้งคำถามว่า เฮ้ย ลิซ่าเนี่ยหรือลาลิสาเนี่ยนะ เป็นตัวทำเงินให้กับ yg ถูกไหมครับ ใช้คำว่าเป็นตัวทำเงินเลยเพราะว่าเป็นศิลปินที่ทำสร้างรายได้ให้กับค่ายได้เยอะมาก แต่ทำไมการโปรโมทถึงช่าง contrast อย่างนี้ แล้วก็เกิดการเปรียบเทียบกับอีก สาม คนที่เหลือในวงนะครับ ว่าเขาได้รับการโปรโมทดีเหลือเกินทำไมลิซ่าถึงได้น้อยเหลือเหลือเกินขนาดนี้นะฮะ ก็ในไลฟ์ของลิซ่าก็ออกมาพูดขอบคุณแฟนๆนะครับว่า ขอบคุณที่สนับสนุนเธอเรื่อยมานะครับ ทีนี้แฟนๆก็เรียกร้องให้ทางค่าย yg Entertainment ทำอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าการแถลงการณ์ของ yg เนี่ยต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็จับตาดูกันต่อไปนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในค่ายและทำไมการโปรโมทของลิซ่าถึงได้น้อย ฝนตกหนักมาก <laughs> ทำไมถึงน้อยขนาดนี้นะครับ ถ้าคุณได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกับการโปรโมทของลิซ่ามันน้อยไปไหมหรือมันสมควรแล้วก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับแล้วมาพูดคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมผมมองว่าเออมันน้อยจริงๆว่ะ มันน้อยกว่าคนอื่นมากเลยนะ รวมถึง production ของ เอ็ม วี เนี่ยมันก็มีบางอย่างที่รู้สึกว่ามันมันคุณภาพมันต่ำลง นะฮะลองไปเทียบกับอีก สาม คนที่เหลือในวงที่ที่แบบว่าเริ่มทำเดบิวต์อัลบั้มของตัวเองออกมาเนาะเราไปย้อนกลับไปดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมคุณภาพมันถึง drop ลงหรือเปล่า รวมถึงการโปรโมทมันช่างน้อยลงเหลือเกิน ทั้งๆที่แบบว่า ยอดวิว YouTube ถล่มทลายขนาดนี้นี่คุณต้องต้องกลับไปคิดดีๆนะครับ ทางค่าย yg นะฮะ แล้วรู้สึกเหมือนว่า yg Entertainment เนี่ยจะจะมีดราม่าอะไรแบบนี้มาบ่อยเหลือเกินนะครับ กับการดูแลเรื่องศิลปินเนาะแต่ผมจะไม่พูดเรื่องนั้นนะครับ เรามาเชียร์กันดีกว่าครับ เรามาเชียร์ลิซ่ากัน เรามาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ ช่วยร่วมกันติดแฮชแท็กนะฮะ จะได้ทำให้เธอได้รับการโปรโมทที่ดีกว่านี้นะครับ หรือถ้าคุณอาจจะไม่เห็นด้วยคุณก็สามารถคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าทำไมลิซ่าถึงถึงได้รับการโปรโมทที่โอเคแล้ว หรืออะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยดูตารางเลยฮะ แค่นี้ แค่นี้ ถ้าเทียบกับศิลปินแบบเบอร์ใหญ่ๆ อย่างบรูโนมาร์สนะครับที่ผมที่ผมฟังเพลง Leave the Door Open นะโหเขาโปรโมทแบบยิ่งใหญ่เลยเนาะเคยเห็นไหมที่แบบว่าส่งรถรถอะไรอะรถสองแถวไทยแล้วก็เปิดเพลง Leave the Door Open คุณคิดดูดิว่าเขาโปรโมทกันเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์แต่ของลิซ่ามีแค่สี่วันมันเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้ก็ฝากชาวด้อมทุกคนนะฮะไปติดตามเรื่องนี้กันด้วยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรกับศิลปินที่เรารักทำไมถูกการโปรโมทได้น้อยขนาดนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการสรุปข่าวแบบนี้นะฮะอยาก support ของผมสามารถกดไลค์กด Subscribe ในช่อง Facebook และ YouTube Mighty Channel ได้นะครับ ส่วนช่อง TikTok ก็ฝากกด follower นะฮะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจและก็มีแรงในการทำคอนเทนต์ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ